เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่นิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เก็บตัวไหนกลับคะสดๆแล้วพี่เก็บแบงค์เหรอเอาแบงค์ไหนเร็วๆๆไม่ทัน
ถ้าเก็บแบงค์นะ เก็บแบงค์ BBL ดีสุดนะครับ
BBL เหรอ เคแบงค์ไม่ให้เหรอ
นี่ BBL ลงมาพอดีเลย
ลง
ที่แนวรับที่ให้ไว้190นะครับ
อ๋อในรับตอนนั้นที่พี่คุยเนาะ
พอดี 190นะครับ
<laughs> ใครจะเป็นหน่วยกล้าตายช่วยชาติอีกใช่ไหมพี่
ใช่
ช่วยชาติเปล่า
ใช่
<laughs> ได้ยัง BBL
ไม่ถือก็ช่วยชาติเลยครับช่วยตัวเองให้อยู่รอดไปวันๆหนึ่งแล้วกัน
นี่190อ่ะพี่นี่190อ่ะ
ใช่เขาขายหนักนะฮะเขาขายหนัก้มากนะครับ
โอ โหนี่เหยียบมาตั้งแต่195กดเปี้ยงเปี้ยงหลุดมา189เนี่ย ได้เหรอเนี่ยพี่ได้ป่ะได้ป่ะ
ได้190
190แล้วพรุ่งนี้ถ้าเด้งเด้งไปเท่าไหร่
ถ้าเด้งก็ เราถือไปได้ที่198เลยนะฮะ198นะครับ
198 8 บาทเหรอ
8 บาท
โอ้ยเท่ากับเคแบงก์ตอนรับรอบที่แล้ว990เลย
เรามาดูเซตก่อนก็ได้นะครับ
ได้พี่ไม่ดูซิจะเอาหุ้นกลับบ้าน
ขออยากหุ้นกลับบ้านก็แบงค์นะครับผมดูให้อีกตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะขออีกตัวกับพี่
แต่แบงค์เทศเนี่ยดีสุดนะครับมาดู K-Bank นะครับ
เท่าไหร่ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
K-Bank ก็มีแนวรับอยู่แถวๆนั้น176นะฮะ นี่
หนึ่ง
175.5 ก็รับไปเถอะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
นะครับ 175.5 รับไปเลยนะครับ
รับไปเลยแล้วมันไปตรงไหนคะพี่
มันก็จะขึ้นไปที่เดียวกันนะครับ187นะฮะ ขึ้นไป 187นะฮะจะขึ้นไปตรงนี้187นะครับ
อันนี้ แต่เห็นแท่งมันแดงเยอะนะพี่
มันลงมามันไม่มีวอลุ่มเห็นไหมครับ มันไหลมาตามเซนติเมนต์ของตลาดต่างประเทศนะครับแต่ไม่ใช่โดนแรงขาย
อ๋อ ฮะฮะ
นะครับอย่างเงี้ยก็สามารถจะ rebound ได้แต่ ต้อง rebound พรุ่งนี้นะครับ
ถ้าไม่ rebound
ก็ทิ้งเลย
ทิ้งเลยนะ
ครับให้เวลาสักครึ่งชั่วโมงนะ
ยังไม่ต้องถือ ครึ่งชั่วโมงช่วงตลาดเปิดนะคะคุณผู้ชมเก็บของกลับบ้านกันเนาะ
ครับ
KBank BBL ค่ะ
ไปดู SCB อีกตัวนะครับ
เดี๋ยวนะ SCB <laughs> ช่วยชาติบ้านหมดเลยเห็นมีคนบอก
SCB ก็ โอ้ลงมาปิดแล้วเหมือนกันนะครับ จริงๆแนวรับอยู่161แล้วหลุดลงมานะฮะแต่วอลุ่มออกนะครับ
เอา
ก็ แนวต้านอยู่167นะครับ ลุ้นเอาเองประมาณ10 บาท
ก็ 10 บาท SCB เนาะ
ใช่ นะฮะ
อ๋อนี่คุมแบงค์เลยนะ
ได้หุ้นกลับบ้านแล้วนะพอแล้ว
สามตัว
3ตัวนะฮะ
โอ้ยเต็มบ้านเลย
คราวนี้เราดูก่อนว่า SET Index นะคืออะไรนะฮะ
ค่ะ
SET Index ลงมาที่ 1,406 เนี่ยเป็น 50% ฟิโบนัชชีนะครับ แถวเนี้ยต้องเด้งนะฮะคือต้องเด้งกลับนะครับ แถวนี้ต้องเด้งกลับ
ต้องเด้งกลับเนาะ
เด้งกลับไปก็จะมีแนวต้านอยู่ที่11460นะครับ
ค่ะ
ต้องได้กลับพรุ่งนี้เลยนะครับ
เซ็ตใช่ไหมพี่
ใช่เซตนะครับ
ทำไมวันนี้มันลงหนักอ่ะ
ลงทั้งอาเซียนเลยนะฮะเราลงหนักไหมเราลง 2% นะครับ
ค่ะ
2% 2.28% นะครับแล้วก็เราไปดูที่ ฟิลิปปินส์นะครับก็
ค่ะ
2.7 นะครับอินโดนีเซียก็ 3.68 แสดงว่าเงินไหลออกจากอาเซียนนะครับ
ฝั่งอาเซียนนะคะ
แต่ฝั่งยุโรปเนี่ย เขาขึ้นหมดนะครับ ก็แสดงว่าเหตุคือเงินไหลกลับเพราะนี้ถ้าเราไม่มีเงินของเราที่จะรับเนี่ยนะฮะมันก็มีปัญหาละ
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม
ก็ไปเรื่องอื่นไปที่
เราจะให้ใครมารับเหรอพี่ให้ใครมารับเงินอ่ะ
ก็ต้องเป็นสถาบันในประเทศ
อ๋อ
เพราะว่ารายย่อยรับอยู่แล้วนะฮะ
<laughs> ไม่รับมันติดอยู่
ติดไม่ถึงว่าวันนี้เราจะเห็นว่านักทุนรายย่อยก็จะเป็นคนซื้ออีก
ค่ะ อ่า
นะครับ
ค่ะ
จะถอยซื้อมาเรื่อยๆนะครับ
เออเออ
คือถ้าเขาขาย30ขายมาลบประมาณ30 37 38จุดเลยนะครับ
ฮะ
เราก็จะซื้อสัก
2,000อะไรพี่ 2,000 บาท
2,000 ล้าน 2,000 ล้าน
2,000 <laughs> บาท
วันนี้เราก็ net buy ประมาณ 2,000 ล้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเขาขายหนักลงมาอีกนะครับอีกให้หลุด
ค่ะ
1,300เรามีอีกเราก็ซื้ออีก10,000
อืม 10,000 บาท
10,000 ล้าน
10,000 ล้านโอ้เดี๋ยวนี้คุยแกคุยเป็นล้านล้านนะคะ
เราช่วยกันซื้อ คือถ้าเขากดแรงเราก็ซื้อเยอะนะฮะถ้าเขากดไม่แรงเราก็ค่อยๆซื้อนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ก็
จะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อเป็นหมื่นล้านพันล้านอ่ะพี่
ใช่ มันรวมกันทั้งประเทศเนี่ย
อ๋อ
มันเยอะครับ
อ๋อ
แล้วก็พอเขาไล่ขึ้นมาเราก็ขายให้เขาไปเหมือนเราทำเหมือนเขาก่อนนะครับ
ค่ะ สู้กับเขาว่างั้นเถอะ
ถูกครับแต่ถ้าเขาขายแรงๆหลุดลงไปเราก็ถือไว้
เราช่วยชาติ
หุ้นประเทศชาติ
เราก็ใช้คำนี้นะคะคุณผู้ชมติดหุ้นช่วยชาติ
ใช่นะครับ
จะได้ปลอบใจเราเอง
ที่ฟิวเจอร์ดูนิดนึงนะครับ14943นะครับ
ค่ะ ค่ะ1943เอาเป็นยังไงตัวนี้
แนวรับ 943นะครับ943เนี่ยแหมถ้าไม่หลุดตรงนี้นะวันนี้นะพรุ่งนี้เด้งสวยมากเลยนะฮะ
943ตรงนี้นะ
943เลยนะครับ
อืม
แต่ไม่แนะนำให้เข้าไป long นะครับ
อืม
เพราะว่าฟิวเจอร์จะมีความเสี่ยงสูงกว่าหุ้นเยอะนะครับ
ค่ะค่ะยังไม่ลอง
ไม่ควรเข้าไปเสี่ยง long ในสภาพของตลาดแบบนี้นะฮะ
อย่าสวนอย่าสวน
ใช่อย่าสวนนะครับ
ยังไม่ลองแต่ถ้าสวนก็สวนหนึ่งสัญญาก็แล้วกัน
ใช่ หนึ่งสัญญาก็อาจจะโดนหนักนะ
แล้ว100 จุดก็100,000นะ
ถูก
ได้กันนะจะลงขนาดนั้นเลยเหรอพี่
อ๋อ 100 จุดคงลงเราอย่าไปคิดว่ามันลงไม่ได้นะ
อ๋อเหรอ
คือตลาดขาลงเนี่ยมันไม่มีแนวรับมันลงได้ตลอดนะครับ
เสี่ยงชีวิตไม่ได้เหรอ
เสี่ยงไม่ได้อย่าไปเสี่ยง
100,000 100,000เสีย100,000 อ่ะ
อย่าไปเสี่ยง
อ๋อ ฟิวเจอร์แล้วไม่ได้นะแกคงกลัวลงไป100 จุดเลยนะฮะ
ถูกมีสิทธิ์ฮะ
อ๋อ
คือฟิวเจอร์เป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะครับ
อืมอืมค่ะ
เป็นอะไรที่เสี่ยง
อืมเมื่อช่วงเช้าพี่มองว่าอะไรนะ94เท่าไหร่จำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดที่พูด
948.3 หลุดหมดนะครับแล้ววันนี้ปิดนะฮะปิดหลุดแล้วนะฮะ
98 4.3 อืม
ก็ปิดหลุดด้วย
ถ้าปิดหมดหลุด
ปิดหลุด 957ก็ถือว่าหลุดหมด
957หลุดหมดนะฮะ
หลุดหมดนะฮะแสดงว่าฟิวเจอร์เนี่ยเป็นตัวลง
stop loss
ต้อง stop loss ไปแล้วใคร long มาต้อง
นะ
stop loss
อ๋อในช่วงเช้านะคะ
ใช่ฮะ ตอนนี้ก็ต้อง
stop loss
stop ฮะตาม แล้วพรุ่งนี้ลงไปดูใหม่นะครับแต่วันนี้ต้อง
อืม
stop loss ไปแล้วเพราะปิดต่ำกว่าฟิวเจอร์ต้องมีวินัย
ค่ะ อืมอืม
นะครับมันหลุด963.4 หลุด957แล้วเนี่ยฟิวเจอร์ต้อง stop loss นะครับ
963.4
คืออย่าไปสู้กับมันนะฮะเพราะว่าเสียหายเยอะ
อืม อืม
นะครับเพราะเนื่องจากว่ามันลงมาดิ่งลงมาแบบนี้ถ้าจะเล่นก็คือไปเล่นใหม่นะครับเดี๋ยวรอจังหวะเล่นใหม่คือยกตัวอย่างว่าวันนี้มันต่ำสุด942ใช่ไหมครับพรุ่งนี้มันเปิดมาสัก10
ค่ะ
นาทีหรือตอนตลาดเปิดมันไม่หลุด low วันนี้ค่อยๆเสี่ยงเข้าไปลองนะฮะ
ต้องรอดูที่942อีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่แล้วถ้าครึ่งชั่วโมงเด้งนะครับเด้งแล้วไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน953เนี่ยก็เป็น short เป็นเด้ง short นะครับ
อืมค่ะเป็นเด้ง short
เป็นเด้ง short
ยากนะคะ
ยากสำหรับคนมีเงินน้อยนะฮะ
ฟิวเจอร์ เออใช่ค่ะพี่มีหนึ่งจุดอยู่เนี่ย
ใช่ ใช่ มีสัญญาเดียวเล่นลำบากมาก
แต่ถ้าสำรองไว้สัก10 สัญญาอะไรก็
ใช่ คุณม่อนดูนะครับถ้ามันเป็นขาลงเนี่ยมันต้องพรวดลงไปเลย
ค่ะ อืม
มันมายืนตื้อๆอยู่แถวเนี้ยนานมากนะครับแล้วเนื่องจากว่ามันเป็นคลื่น
ค่ะ
B เขาเรียกคลื่น B เนี่ย
ค่ะ
มันก็ลงได้7ตัวแต่ตัวพวกนี้ตัวที่8มันจะวิ่งกลับขึ้นไปได้นะ
อืม
มันเป็น
เด้งไปได้ที่พี่พูดถึง 910 พันจุดอะไรตรงนั้นนะคะ
ใช่เป็นเด้งไปได้ ใช่ ใช่คราวนี้เรามาดูว่าทำไมก็คือว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันอ่อนไปค่อนข้างมากเลยนะครับ
โอ้หายไป 60 จุด ค่ะเดี๋ยวดูบาท
ขณะที่ค่าเงินดอลลาร์ก็แข็งไปค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
มันเป็นจังหวะเหมือนรอยต่ออยู่ประมาณสักวันหรือ2วันที่อาจจะมีปฏิกิริยานะครับของ
อืม ค่ะ
การที่เงินไหลเข้านะฮะหรือเงินไม่ไหลออกแล้วทำให้หุ้นเนี่ยกระเตื้องขึ้น
ค่ะ ตอนนี้ 3152มั้งนะ
ได้นะครับ ใช่มันอยู่ที่ 31.8 นะจุดนั้นน่ะมันเป็นจุดตัดสินละนะครับ
อันนี้ถึงหรือยังคะ31เท่าไหร่
31.4 31.5 มาเช้านะครับ
เนี่ยเห็นกระดานอยู่พี่เทรด
ถ้า 31.84 เนี่ยแถวนั้นน่ะผมว่ามี take profit นะฮะของค่าเงินบาทนะครับ
31.8 ตอนนี้มัน31.5นะประมาณ
ใช่มันก็เหลือแค่จุด3เองนะฮะ จุด3ก็นิดเดียว
จุด30
จุด30ก็นิดเดียว30 ตังค์นะครับมันเป็นท่าเหมือนก็ใกล้จบนะครับเพราะนั้นผมต้องบอกว่าจะ
30 ตังค์ อ๋อ
short จะ long ต้องระวัง
ค่ะ
ครับเพราะเขาสามารถกลับมาเข้ามาซื้อ2วันวันละ 5,000 ล้านได้เลย
อืม ค่ะอืม
นะครับเพื่อไล่หุ้นขึ้นไปอีกเพราะวันนี้เขารู้แล้วว่าเขาขายนะฮะแล้วก็ขายไปก็เท่านั้นอ่ะ
อุ้ยอ่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ขายก็ไม่ได้ราคาขายก็ไม่ได้จำนวนเพราะขายแล้วมันก็อ่อนยั่วไปทั้งเอเชียเพราะนั้นเขาก็ต้องหยุดขาย
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
พวกนี้เราพอเราก็เล่นหุ้นเป็นอ่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่ซื้อ
อืม
คือเราไม่ไล่ขึ้นไปอ่ะถ้าไม่มาไล่ก็เราก็ไม่ซื้อ
ค่ะ อืม
นะครับมันจะลงไปอีก2ปีเราก็จะถือไว้
โอ้ย36จุดอ่ะ
นะฮะพอเจอแบบนี้เขาก็เหนื่อยนะเขาเหนื่อยนะครับ
ค่ะค่ะ เออ
เขาก็ ต้องกลับไปเล่นที่บ้านเขาอย่างยุโรปวันนี้ขึ้นมาเนี่ยผมถามว่า
อืมยุโรปเขียวค่ะวันนี้เขียว
ถ้ามาเทียบกับเราเทียบกันไม่ได้
ค่ะค่ะอืม
นะฮะ
โอ้ยโอ้ย36จุดอะพี่ปิดอะ
36 จุดก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ยังไม่หลุด 1,400 นะฮะแต่ต้องยอมรับว่าหุ้นมันเป็นแนวโน้มลงอยู่นะครับซึ่งเราพูดมาตลอดว่าคลื่นนี้มันเป็นคลื่นที่ขึ้นมาให้ขายของไม่ใช่เข้าไปเล่นหรือไปเก็งกำไรหรือไปซื้อของนะฮะให้ปรับพอร์ตอย่างวันนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยก็มีลูกค้าหลายคนที่ติดหุ้นอยู่นะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
จากที่เราเองหรือจากที่อื่นเนี่ยเราก็จะขายหุ้นออกไปนะครับแล้วเตรียมเงินละเตรียมเงินที่จะเข้าไปซื้อในกลุ่มพลังงานนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้หลุดหมดเลยอืม
ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ
ค่ะ
ก็เราเตรียมเงินอยู่ตอนนี้เราขายอยู่เราขายทุกวันนะครับลูกค้ามาขายทุกวันนะครับ
อ๋อขายทุกวันอ๋อ โอ้ยขายไม่ทัน
เราซื้อมาแค่ที่เราบอก2วันแรกที่ ไม่ทะลุตอนนั้นอยู่ประมาณ 1,300 กว่านะฮะ
อืม
เราก็ไม่ได้ซื้ออีกแล้วนะครับเราขายตลอดนะครับ
ค่ะ อืม อืมขายตลอดโอ้ย นี่มันกด
คือมันไม่มีเงินอ่ะคุณม่อนฮะคือตลาด
เมื่อกี้ใคร ATO เอาราคารับอ่ะรับแบบมือหักเลยนะพี่
ไม่หักนะอาจจะโชคดีพรุ่งนี้นะ
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือตอนเช้าพรุ่งนี้มันอาจจะเด้งก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าในยุโรปวันนี้นะครับเปิดมาในบวกไป
ค่ะเช้าเด้ง
2% นะครับในขณะที่ดาวโจนส์คืนนี้ก็ขึ้นไปอย่างผมบอกนะครับไอ้นี่เป็น
ค่ะ อืม
sentiment
ค่ะดาวฟิวมันยังบวก
sentiment ก็ดูดีเพราะนั้นมันนี้เช้าเซ็ตมันก็จะเปิดกระโดดกลับขึ้นไปได้
อืม
คือเราอธิบายได้ว่าทำไมเซ็ตมันลงมาคือหลุด 1,420 นะมีพวก stop loss 1,420 ซึ่งในทฤษฎีไม่มีนะฮะ
พวกที่เราสต็อป อืม
ทฤษฎีมันไม่มีทฤษฎีมันบอกว่ามันเด้งขึ้นมาตรง 1,474 อ่ะให้คุณขายหุ้นแล้วคุณก็ไม่คืนนี้ไม่ต้องเล่นแล้ว คือมันไม่มี stop loss stop loss มันอยู่ที่ 1351
ไอ้ตัวนั้นเป็นโลเก่านะคะ
ถูกฮะต้อง stop loss ตรงนั้นฮะแถวนี้ไม่ใช่
อ๋อถ้าเกิดอะไรขึ้นต้องอยู่ที่ตรงนั้นเลย
stop loss ฮะ ใช่มันเป็น stop loss ตรงนั้นแต่จริงๆหุ้นเนี่ยมันขึ้นมาเพื่อให้เราขายอยู่แล้วเราก็จะเห็นภาพว่า
อ๋อ ค่ะ
มันเป็นตามที่ผมบอกนะฮะว่าหุ้นขึ้นมารอบนี้ให้พยายามขายหุ้นและปรับพอร์ตตัวเองไม่งั้นจะติดหุ้นยาวหลายปี
อืม อืม
นะครับอันนี้ถ้าเรายิ่งปล่อยให้นานไปโดยเราไม่แก้ไขพอร์ตแล้วกลัวขาดทุนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีปัญหาเราเลือกยังไงเราก็ดูว่าหุ้นที่มันเกี่ยวกับ local เราจะเห็นว่าหุ้นธนาคารใช่ไหมครับ
ค่ะ
พวกนี้มันเริ่มเจอเรื่อง GDP อะไรที่เขาปล่อยข่าวออกมานะครับแต่ผมคิดว่าเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
GDP เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่สร้างกระแสขึ้นมาเพื่อที่ให้2ล้านล้านมันผ่านในแง่ของรัฐบาลนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เพราะถ้า ในกรณีถ้าไม่ยอมให้2ล้านล้านผ่านเนี่ยจะเอาไหมล่ะประเทศไทยให้
ค่ะ
GDP มันเหลือ 2% ไหมล่ะ
ค่ะ
ให้โต 2% ไหมล่ะ
อืม
ถูกไหมครับเราสังเกตง่ายๆนะครับเรื่องของการจำนำข้าว ฝ่ายค้านก็ไม่กล้าตีต่อเรื่องจะมาตีเรื่องทุจริตแต่ไม่ได้ตีว่าห้ามจำนำพอรัฐบาล
ค่ะ
ลดราคาจำนำไปครั้งหนึ่งนะครับแล้วมีม็อบชาวนานะครับซึ่งก็คือรัฐบาลสร้างเองก็แหละ ออกมาโวยวายรัฐบาลก็ยกเลิกกลับไปจำนำที่ 15,000 ใหม่นะครับ
ค่ะ
คือสิ่งพวกนี้มันอาจจะ เราจะเห็นเลยว่าฝ่ายค้านก็ไม่กล้าเข้าไปตี
อืม
เข้าไปตีปั๊บเนี่ยรัฐบาลบอกว่าถ้างั้นเขาก็จะยกเลิกจำนำนะตามฝ่ายค้านนะเขาก็จะเสียเสียงในการเลือกตั้งคราวหน้านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เราต้องอ่านให้ออกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่า ในขณะที่สถานการณ์แบบนี้ทุกคนก็ฉวยประโยชน์
อืม
ของตัวเองรัฐบาลก็ฉวยประโยชน์ตัวเองนะครับเพื่อที่จะให้2ล้านล้านมันออกไปได้คราวนี้2 ล้านล้านเนี่ยมันสำคัญยังไงมันสำคัญว่า
ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราอ่ะจะอยู่ต่อหรือเปล่า
อืม
ในระบบเศรษฐกิจโลกนะครับถ้าเราจะอยู่ต่อต้องให้2ล้านล้านออกมา
ค่ะ
แต่ถ้าเราแล้วถามว่าแล้วเราอยู่ได้ไหมไปถึง2 ล้านล้านเนี่ยมันออกมาเนี่ยมันออกมาได้ไหมมันออกมาได้เพราะมันมีเงิน
ค่ะ อืม ค่ะ
ทุนสำรองมันยังมีอยู่นะครับแล้วถามว่ามันจำเป็นต้องออกไหมมันจำเป็นเพราะรถไฟฟ้าแรงคู่มันต้องสร้าง
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่สิ่งพวกนี้นะครับ มันก็เป็นผลว่ายังไง2ล้านล้านมันก็ออกพอ2ล้านล้านมันก็ออกนะครับ <laughs> สิ่งที่มันจะตามมาก็คือสินเชื่อมันก็จะมามันก็จะสะพัดตามมาอีก
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเดินดูสิงหานะครับ
สิ
ผ่านวาระ2ผ่านวาระ3แน่นอนแล้วก็เศรษฐกิจไทยเนี่ยพอช่วงไตรมาส4ทุกคน
อืม
กังวลกันหมดเลยในช่วงนี้นะครับจนถึงเดือนกันยากลับไปว่ามันคนละภาค
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นให้คิดบวกไว้แล้วพยายามหาเอาฟิวเจอร์อย่าเพิ่งไปไกลนะครับ
นี่ ค่ะ ค่ะค่ะ ไปไหนอะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้มัน แล้ว
945.1 นะครับ
945เด้งกลับมาพี่เมื่อกี้มัน942 43เมื่อกี้มันกดลูดลงมาเลยเสร็จนะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ใช่ฮะ เมื่อกี้คุณม่อนบอกว่าอยากจะดูใช่ไหม อยากจะดูไหมแล้วขึ้นกล้องได้ไหมครับ
ฟิวเจอร์อ่ะ เอามาสิคะขึ้นกล้องได้อ่ะเดี๋ยวมีน้องจัดการอ่ะหมุนหมุนหมุนระบบของเราต้องใช้
ขึ้นกล้องได้ไหม ใช่ ต้องหมุนใช่ไหมครับ
manual หมุนนะคะ
หมุนแล้วผมจะขึ้นได้ไง
เดี๋ยวให้พี่ขึ้นเสร็จจบ
แล้วผมจะเห็นไหมเอาขึ้นให้จบ
พี่ดูแล้วบรรลุเลยแล้วพี่ก็ให้คุณผู้ชมดู
ใช่ ใช่
ค่ะตอนนี้เรากำลังอัพกันขึ้น
เราต้องอยู่โดยความหวังนะฮะ
โอ้ค่ะค่ะ
โดยความหวังอย่าสิ้นหวัง
เชื่อและหวังไว้แล้วก็จะเจอในสิ่งที่ท่านหวังไว้
ใช่ ถูกนะฮะ
เชื่อว่า 2,000
เชื่อว่า 2,000 นะฮะแต่หุ้นอะไรนะครับ
สักวันหนึ่ง
ผมหันให้ดูนะครับ
เดี๋ยวให้พี่นิพนธ์หันนะคะคุณผู้ชมมา
ผมหันให้ดูนะครับ
สำหรับท่านที่เรียนเทคนิคดูเทคนิคกับพี่นิพนธ์ได้เดี๋ยวดึงอ่ะพี่งับมาหน่อยเอาพงกหัวมาหน่อยค่ะ
นี่ได้ไหมครับ พอไหมครับ พงกหัวนิดหนึ่งโอเคทำได้หมดนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> แหม
อันนี้เป็นแนวรับนะครับ
เล่นหุ้นยังเล่นได้เลยแค่พงกเนาะ
อันนี้เป็นแนวรับนะครับหลุดลงมาแต่มันบอกว่าแนวรับจริงๆอ่ะมันอยู่ที่แท่งที่เปิดแกลบไว้นะฮะ
ค่ะค่ะ
เนี่ยแกลบเนี่ยมันอยู่ที่นะครับ โลของมันเนี่ยคือ 943นะครับแต่มันสามารถลงไปที่931ก็ได้แล้ววิ่งกลับ
โค้ดมา ค่ะ ค่ะ ตัวฟิวเจอร์ใช่ไหม คะ
to future นะครับตอนนี้เราจะเห็นว่า มันกดลงมาเห็นไหมครับ
ช่วยเมาด้วย
ตรงเนี้ยมันเป็นเด้ง short นะครับนี่เป็นเด้ง short นะครับแล้วก็แต่มันบอกว่ามันห้ามหลุดเนี่ยมันบอกว่ามันห้ามหลุดตรงนี้
เท่าไหร่คะตรงนั้นอะ
ตรง low เดิมไหมครับ
เท่าไหร่พี่ 909 อ๋อ 890
890 นะ เพราะฉะนั้นนะมันบอกว่าถ้าหลุดปิดกลับแล้วพรุ่งนี้ก็คือต้องเด้ง นะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้ามามันต้องขึ้นเลย
ก็วันนี้ก็ลองไปสิ
ก็ต้องเสี่ยงถ้าจะ long ก็คือ bet long เข้าไป
อ๋อก็ต้องลองเข้าไปนะคุณผู้ชมลอง
ใช่ถ้าเราจะได้แล้วก็ bet เข้าไปนะฮะสู้กับมันไปนะครับแต่หนึ่งสัญญานะฮะ
โอ้ มาให้กำลังใจเมาน้อย
ครับ
ในเมืองไทยกันนะฮะ
หนึ่งสัญญาพอนะครับ
ถ้าเล่นหุ้นไม่ได้ก็ลองเข้าไปลองฟิวเจอร์เข้าไป
เอาให้หมดไป
ฮะ
เอาให้หมดไป
หมดไป ค่ะคุณก็เห็นโอ้โหเนี่ยคุณ
ผมพูดเนี่ยผมไม่ห่วงนะหุ้นแบงก์หุ้น
ค่ะ
พลังงานหุ้นอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะฮะผมห่
ค่ะ พี่อ้อยกลับมาบ้านแล้วไม่ต้องห่วงนะติด200อ่ะรอไปก่อน
วงหุ้นตัวเล็กๆนะครับเพราะว่าจริงๆที่เซ็ตลงหนักขนาดเนี้ยมันกลายเป็นหุ้นที่คนไทยเล่นกันเอง
ตัวเล็ก ค่ะค่ะ HD ไง
นะครับ เหมือนกันนะครับคือ
เหมือนกัน
หุ้นกลุ่มของ หุ้นกลุ่มพวกนี้กลุ่มโจรกลุ่มโจร
ค่ะค่ะ คุณโจ
กลุ่มโจรแล้วกันหุ้นรับเหมาได้กลุ่มโจรหมดอ่ะ
สเต็ก CK ค่ะ
มันก็ได้บทเรียนว่าถ้าเราจะเล่นเนี่ยนะครับก็คือเราต้องเล่นแบบเก็งกำไรและ stop loss เป็นนะครับ
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นเพ่นกันหน่อย
ใช่แล้วเราจะเขียน stop loss ไว้เนี่ยทุกตัวนะครับ
อ๋อเวลาเล่นหุ้นนะ
เราจะเขียนให้อยู่แล้ว9.70 บาท
ค่ะ
ของอีตันไทยเลยนะครับให้ stop loss คราวนี้ประเด็นปัญหามันอยู่ที่ว่า
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ว่านักลงทุนไม่รู้
ค่ะ
รู้นะครับ
ได้
แต่ทำไม่เป็น นะครับ
เดี๋ยวรายละเอียดนั้นพอว่ากันเพราะเราว่ากันทุกวันขอทองก่อนแล้วพี่ทอง
ครับ ทองนะ ทองนะครับ
เล่นหุ้นไม่ได้แล้วเล่นทองแล้ว
ทองก็เล่นลำบากอีกวันนี้เธอก็เด้งขึ้นมานะครับ
บ วกขึ้นมา
มีโอกาสเด้งไปที่141248นะครับ
1248ตอนนี้สปอตเท่าไหร่คะพี่
ใช่ ใช่คืนนี้มีโอกาสเด้งขึ้นไปนะครับ
แล้วลองดีมันล่ะ
ลองดีไหมก็คือเด้งไป1248แล้วเป็น short
ไป 1248 short นะ
นะครับ เป็น short นะเป็น short แถวนั้นนะครับ
เป็น short เข้ามานะคะคุณผู้ชม
คืออย่าไปสวนขามันขามันเป็นลง
ตอนนี้ เอาขาลงพอมันขึ้นไปแล้วก็ค่อยลง
ขาลงอย่าไป ใช่ อย่าไป อะไรนะฮะอย่าไปสวนมันที่อย่าไปลองสวนขา short
ค่ะ
เหมือน future น่ะพอมันหลุด one half นะครับตรง943เลยนะอย่าไปถอย long นะครับต้องไป short
รอเด้ง
เด้ง short
รอเด้ง short นะฮะทองฮะพี่นิพนธ์นี่ได้กินทองมาหลายวันละตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วละ
ใช่ มันก็ไม่อิ่มเท่าไหร่นะมันก็ 50 บาท
โอ้ย 50 เหรียญไม่อิ่มเหรอ
50เหรียญแต่เงินบาทมันอ่อน
อ๋อมันก็
ไปขาย short เงินบาทอ่อนมันก็ไม่ได้อะไรนะครับ
ใช่ใช่
เมื่อวานก็ได้เสียกันแค่100 บาทเองเปิดเช้ามาใช่
อ๋อเหรอแต่ดอลลาร์นี่กินกันเยอะนะ
ลงเยอะมากเลยแต่ดอลลาร์กินเยอะมาก
30 เหรียญเนี่ย
ใช่
เอ
ใช่ครับ
อก็ได้ไม่เยอะนะฮะเห็นทองไทยลงไม่ได้ลงมาก
ก็คาดหวังว่าพรุ่งนี้
ค่ะค่ะ
ให้เราดูตลาดง่ายๆเช้าเปิดมาต้องขึ้นเลย
อืม
ง่ายๆเลยถ้าตลาด
อะไร
SET Index อ่ะ
อ๋อ index อ่ะกลับมา index แล้ว
index ต้องขึ้นเลย ผมว่าทองมันคนเล่นน้อยอ่ะ
คุยทองไป index แล้ว โอ้ยน้อยอะไรคนได้เสียเยอะจะตาย
ไม่ถึงว่าในที่เล่น Gold Future อ่ะ
ค่ะ
ทำไมเล่นน้อยรู้ไหมคุณม่อน
ค่ะ
ไปเจ๊งกันไปหมดแล้ว
อ๋อเจ๊งไปหมดแล้วอ่ะโอ้โห
เจ๊งจากข้างบนอ่ะแถว 1,900 1,700อ่ะแถวนั้นหมดเยอะฮะหมดเยอะ
ค่ะค่ะ เออติดกันทั้งนั้นหมดหมดโดนโดนโดน
เซี ยนทองคำเมืองไทยนะครับ
ตายกันหมดเลย
ตายหมดคือไปลอง
ทองตลาดทองตายกันจริงๆนะฮะ
ทองอยู่ข้างบนแถวเท่าไหร่ครับตอนนั้น26,000ใช่ไหมฮะ
เออใช่
โอ้เยอะมากนะครับ
ซัดกันจะไป29,000 30,000นุ่น
ใช่ เคยซื้อแต่ทองคำแท่งไงฮะ
อืม
พอถึงเวลา Gold Future เขาเปิดเทรดนะฮะคิดว่าเหมือนกัน
อืมอืม
นะครับบางคนเป็นอาจารย์สอนเลยนะใหญ่มากสุดในเมืองไทยอ่ะ
ค่ะ ตายเลย
นะครับ
รู้เหมือนกัน
รู้เหมือนกัน
รู้
ชื่อเดียวกับทองเลยไหม
อืม
นะครับมันคือ future น่ะมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดถึงเหมือนกับซื้อทองคำแล้วมาเก็บ
อ่ะค่ะเข้าเรื่อง
future เป็นอะไรที่มีความเสี่ยงสูงมาก
อ่ะ เข้าเรื่องก็คืออย่างนี้พี่นิพนธ์ในช่วงที่ผ่านมาก็มีคนพูดถึงว่าเวลาเทรด
นะครับ
TFEX กับ Gold Future นะฮะตรงนี้เองมันส่วนใหญ่คนไทยจะถูกกินกันนะมากๆเลย
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมา
ครับ
แล้วพี่นิพนธ์จะใช้ประสบการณ์อะไรยังไงถึงบอกว่าอยากจัดกลุ่มมาช่วยกันตรงเนี้ยให้เทรดได้ถูกต้องแล้วก็มี mindset เขาเรียกว่าไอเดียในการเทรดที่ถูกต้องอะ
ถูกครับมันต้องมีไอเดียก่อน
ค่ะ
นะฮะมันต้องมีความรู้นะฮะ
เห็นว่าจะจัดกลุ่ม
ผมแบ่งเป็น3 ส่วนก็คือว่าไอ้ส่วนที่ผมสอนอยู่เนี่ยนะครับสอนอยู่เนี่ยก็คือสอนยังไงความรู้มันก็
ที่จะ ค่ะ
80%
ค่ะ
นะคือทางเทคนิค
มันรู้มันรู้อ่ะ
มันรู้แล้ว 80% ทีนี้มันจะมี
ค่ะ คือ
10% ที่เป็นเคล็ดในการที่จะเทรดและให้กำไร
อ๋อ
นะครับส่วนอีก 10% เนี่ยเป็นเรื่องจิตวิทยา
trick อ่ะ อืม
ซึ่งเนี่ยอบ
ประสบการณ์เนี่ยจิตวิทยานี่ใช่ประสบการณ์
ไอ้ตรงนี้ถูกต้องถูกต้องฮะ
อ่า
อันนี้ไม่ถือว่าเอ๊ะทำไมมันปิดต่ำกว่าผมยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างนะ
เทคนิคมันใช่แล้วเทคนิคมันใช้หมดแล้วค่ะ
944เนี่ยพอมันปิดต่ำกว่า957ต้อง
ค่ะ
stop loss นะ แต่คนจะไม่ stop loss เพราะจะรอพรุ่งนี้อันนี้มันคือ
ค่ะ
10% ซึ่งอันนี้มันมีวิธีที่จะใส่เข้าไปให้คุณ
ค่ะ อ๋อ
ผมจะเสกเข้าไปให้คุณใช่แต่คุณทนไม่ได้
คือรู้เทคนิคลูกกราฟแล้ว ค่ะ
คุณทนไม่ได้นะครับ
อันนี้ใส่ยังไงที่พี่บอก
มีวิธีใส่
อ๋อเดี๋ยวจะใส่ตรงจุดนี้เติมมา
นะครับเดี๋ยวจะใส่ให้นะ ใส่ให้แต่ละคนเนี่ยจะได้ไม่ได้แล้วแต่ละคนแต่จะใส่จาก80จะใส่ไป10ไป90นะ 90เนี่ยทุกคนได้อยู่แล้วว่า
ค่ะเออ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 
ทำไมตรงนี้ต้อง short ทำไมตรงนี้ต้อง
อ๋อ
long แล้วก็ต้องทนได้ขนาดไหนนะครับอันนี้
ค่ะ
10% นั่นเนี่ยสำคัญ
อืม
คือถ้าได้ 10% นี้ไปเป็น90จากการเรียนกราฟมานะครับ
ค่ะ
ก็จะไม่เสียละแล้วจะเริ่มกำไรแล้วแต่ถ้าจะรวยเนี่ย
อืม
ต้องมีอีก10
อ๋ออันนี้สำคัญสุดเลยเหรอพี่
สำคัญสุดนะครับ
ไอประสบการณ์ตรงนี้ใช่ไหมฮะเทคนิคเขาเรียก
ถูกต้องฮะ ถูกครับ
trick ของการเทรด
ที่ของการสร้าง
ร้อยคนอาจจะมีเทรด trick ที่ถูกต้อง
ถูก
สักคนสองคน
ใช่
ตรงนี้เราต้องเติมเต็มยังไงอะพี่
อันนี้ถ้าจะสอนให้ไงครับ
อ๋อแต่ใคร
คือถ้า บอกนี้ก็ไม่ต้องไปเรียนสิ
<laughs> งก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 
ไม่ใช่ครับคือว่ามันต้องไปเรียนมันต้องสร้างขึ้นมาจริงๆมันเป็นเรื่องที่
ค่ะ ค่ะ
ทางอะไรนะครับ ทางไม่ใช่ทาง physical อ่ะ
อ๋อเป็นประสบการณ์ที่พี่ทำมา 20-30 ปี
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกฮะ
แล้วก็มาเทคนิคของพี่ด้วย
ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าเวลาเราตกใจอ่ะ
อืม
ปฏิกิริยาที่เราต้องทำกับ future คือทำตรงข้ามอ่ะ
ค่ะ
สมมติเราบอกว่าย่อ long เนี่ยทำไมคนตอนเช้าพอนิ่งๆแล้วไป long อ่ะ
แล้วพี่สอนวันเดียวได้เหรอ
โอ้ได้ฮะง่ายมากเลยคือจบ
แล้วมันจะจำเหรอ
มันอยู่ที่อย่างนี้ครับ
ฮะ
ใครที่จะมาเรียนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เก็บไม่แพงอยู่แล้วนะฮะถูกอ่ะเหมือนคนเล่น future คนเนี่ยผมว่าขาดทุนมาล้านเนี่ยนะครับผมว่าจ่ายค่าเรียนไม่ถึง 1% อ่ะ
อืมอืม
ของที่คุณเสียหายอ่ะผมว่ามันแพงไหมครับไอ้เจ้าหุ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ค่าเรียน 30,000 50,000 เนี่ยมันแพงแต่ฟิวเจอร์เนี่ยนะครับผมว่าค่าเรียนเนี่ยครับที่คุณเสียไปอ่ะคุณลองกลับมาซิว่าสมมติถ้าคุณ
ค่ะ
มาจ่ายนิดนึงเพื่อให้เรารายการเราออกได้ต่อไปเรื่อยๆนะ
ค่ะค่ะค่ะพี่
ครับ
หากิน
<laughs> ใช่
<laughs> ก็ต้องได้แล้ว
ผมว่านะ มาฟังแล้วก็มาเรียนนะฮะคือใน
ค่ะ
ทั้งวันเนี่ยครับผมจะใส่ให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือว่าคุณต้องพร้อมให้ใส่
อืมเปิดหน่อย
คุณต้องแปลแล้วคุณต้องมีความรู้มาก่อน
อืม
นะครับหลังจากที่เรียนจบแล้วนะครับ
พูดอะไรก็ ค่ะ
ผมจะเปิด
พี่
Facebook
ค่ะเอาไลน์เดี๋ยวจัดการให้คนที่มาเรียนกับพี่100
ให้เขาตามให้ ใช่
คนเอาไลน์ไหม
มันจะบอกไม่ได้บอกว่าให้คุณลองตรงไหน short ตรงไหนแบบเนี้ยยังไงคุณก็ไม่เก่ง
ไม่ถ้าไลน์ก็ไม่ทันเหรอ
ไม่มีทางเลย
ต้องเป็นเองต้องตัดสินใจเองตอนนั้นภายในเสี้ยว3 วินาที
ถูกต้อง ถูกต้องคุณต้องดูเองเป็นแล้วผมจะสอนให้คุณดูเองเป็นเนี่ย
อ๋อเออนี่เอาดูเองเป็นพอละพอละ
ใช่คือหลักที่บอกว่าเราสอนคุณแล้วคุณทำตามเราเนี่ยนะเล่นกับ
ไม่ดู
future ไม่ได้
คือเอา
นะครับ
trick กันว่างั้น
ถูกต้อง นะครับ
กราฟเนี่ยพอเรารู้ข้างบนข้างล่างบ้าง
ถูก
นะฮะแต่ไม่ต้องมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ต้อง แต่กราฟเนี่ยต้องรู้ก่อน
ภาพของมันต้องเห็น
คืออย่างน้อยภาพของกราฟต้องรู้ว่าอ๋อกราฟมันจะต้องมันออกมาภาพแบบนี้นะ
ค่ะ เออเราต้องตัดสินใจยังไง
ใช่อย่างทองวันนี้เฮ้ยคุณไม่ใช่ไป short มันตรงนี้นะ
อ๋อ ค่ะค่ะพี่อืมอืมอืม
มันไม่ได้บอกไปนั้นมันเป็น short ก็จริงแต่คุณมีโอกาส short ที่สูงกว่านี้แต่มันเป็น
อ๋อ อ๋อ
short อยู่
ค่ะ
นะครับ
โอ้ย ไอ้20%นี้แหละถ้าบรรลุแล้วก็รวยแล้วล่ะ เพราะความรู้มันเท่ากันหมดอยู่แล้ว
ถ้ามีอยู่นิดนึงก็คือจะรวยก็ต้องไม่โลภ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้สำคัญที่สุด
โอ้ค่ะค่ะค่ะ stop loss stop loss
นะครับไอ้ตัวนี้ถ้า ก็คือต้องไม่โลภนะฮะ
ค่ะค่ะพี่
ซึ่งความโลภเป็นสิ่งที่เอาออกจากคนยากมาก นะครับแต่เรามีวิธีเอาออกนะครับ
<laughs> โอ้ยเอามาเดี๋ยวจะรวมคนให้ได้100
ครับ
คนเอาก็เอาถ้าเอากันตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเรื่อง TFEX เฉพาะ TFEX แล้วก็ Gold Future นะคะในเรื่องราวของเทรด2ตัวนี้สำหรับนักลงทุนหลายๆท่านที่แรงกัน 2-3 ปีที่ผ่านมาก็ต้องบอกได้ส่วนน้อยจะประสบความสำเร็จกันนะคะก็
ผมว่าส่วนใหญ่เสียหมด
ค่ะค่ะก็ลองมาเอาทริคเทคนิคของพี่นิพนธ์ดู
นะครับ ลองกลับมาแล้วว่าเอากลับคืนมายังมีเงินเหลืออยู่แล้วถ้าทำตามเรา
ค่ะ
คุณอาจจะได้คืน
ค่ะได้
สักส่วนหนึ่งนะครับเสียไปล้านเลยจะกลับคืนมา 500,000 ถ้าคุณทำกลับคืนได้500,000เมื่อไหร่นะ
ค่ะค่ะ ก็ดีมากค่ะ
คราวนี้คุณทำกลับไปเท่าไหร่ก็ได้ละ
ค่ะค่ะ
นะครับ
แต่สิ่งสำคัญที่พี่นิพนธ์บอกคือห้ามรอเขาบอกนะรอเขาบอกไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จนะคะคุณผู้ชมมาลงทุนด้วยกันเนี่ย1
ใช่
วันก็จดเบอร์ไว้ก่อนเดี๋ยวพอม่อนเลิกรายการแล้วคุยกันนะฮะต้องจดไว้ก่อนนะเพราะตอนนี้ทำรายการอยู่จดที่เบอร์ 085-385-7007 นะคะอีกทีค่ะ 085-385-7007 ถ้าเต็ม100 คนเราปิดเลยเพราะเรารับจำนวนจำกัดนะพี่เดี๋ยวมันดูไม่พอเพียงกัน
ครับ ต้องให้ม่อนเนี่ยคือผมเนี่ยต้องม่อนต้องเป็นคนจัดผมจะไม่พูดให้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าต้องสกรีน
ค่ะ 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 ค่ะคนที่จะมาเรียน
มาดูเลยว่าคุณบัญชีมาคุณขาดทุนจริง คือเราจะช่วยเฉพาะคนที่ขาดทุนเพื่อเอาคืนนะ
ค่ะ
ส่วนคนที่มือใหม่จะมาไม่ต้องมาเลย
เสียเวลาพี่
สองคนที่ยังขาดทุนน้อยอยู่ก็ไม่ต้องมาเอาคนขาดทุนเยอะๆ
ค่ะ
เพื่อเราจะสอนให้เขาไปเอาคืน
ค่ะสอนเอาคืน
ครับโดยตัวเขาเองวันเดียวนะครับ
ช่วยกันคุณผู้ชมก็รายละเอียดลืมไปใน Facebook ของรายการ